เฮ้ยปืนนี่มันกล่องเลยเนี่ย เออใช่สมชายมันกล่องเลยวะเนี่ย เออขยับไปด้วย นี่มันกล่องเร็วนี่มันกล่องเร็ววะใช่ไหมไอ้ปื๊ดใช่สมชายไอ้กระป๋องแมงมันมาดิ อะไรหรอกกระ โอ้นี่กล่องอะไรหรอกกระ จะก็มันไงไอ้ กระป๋องแมนลองมาทุบดิ อ่ะ ฉันจะดูนายว่านายทุบได้ไหม เอ๊ะเอ๊ะ อ่ะจัดการแล้วก็ปดมัน โอเคกระ มันต่อยยากจังกระ อ๋องั้นให้ไอ้เกรนมาต่อยนะกัน โอเคกระ เออมันยากจังเลยกระ เอายาก เกรน ไอ้ลูกแกครับนี่กล่องเลยค่ะ ฉันจะบอกว่าไก่ ต่อยมันหน่อย โอเคครับโอเคโอเค คือแบบ มึงแข็งแกร่งเกิน มีมือแตกเดียวเห็นไหม มันต่อยอีกดิ เชื่อเขาว่ามึงเป็นอมตะไอ้ กระบฏมัน มึงเป็นอมตะตั้งแต่เมื่อไหร่เออใช่ มึงก็ต่อยดิ มึงเป็นอมตะ เออ โอเคกระไอ้กระมาอยู่ข้างหลังเลยกระ โอเค เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้โห ปุ๊บเป็นอมตะกระ ออกเลยไม่มีใคร โอ้กระกัดจะต่อยเลยแต่กระ ไปเลยไอ้กระปดแมน โอเคกระ ไป ไม่ได้ผลเลย ใช้วิธีนี้เลยสินะ วิธีอะไรกระปดแมน ใช้ปืนไงล่ะ โอ้โหนี่จะใช้ปืนเลยเหรอ ใช่ทำไม่เข้านะใช่ไหม โอ้ใช่ละ โอ้ไม่ จ้า ไม่เป็นอะไรแล้ว อี งั้นใช้วิธีนี้นะกัน วิธีอะไรอ่ะ ไม่เข้าเลยใช่ไหม ตูม มันแข็งแกร่งจังวะ กระโปดแมน ดีนะฉันไม่ตายอ่ะ ดีนะที่แกไม่ตาย วิธีขยายร่าง ฉันกลายเป็นไททันแล้ว กระทืบกระทืบมัน เอาไอ้สมชายกูตายละ โอ้เชี่ย เย้ มันน่าจังวะ เอ้ ย มันแข็งแกร่งจังวะ โอเคได้ ร่างนี้น่าจะไม่ได้นั่นต้องร่างนี้หรือเปล่าวะ ไม่ ร่างไททัน ร่างไททันมาหือมา ไม่มีใครตัวเท่านี้หรอก เอะ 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 อ๋อนี่ไปเอาขยายร่างมาจากไหนเนี่ย ก็ปกตินะ กระทืบกระทืบกระทืบ ไม่เตะเตะไม่ เตะ กองเชียร์แล้ววันนี้ เฮ้ย น่า เออ กูตายแม่งดิ พวกมึงทำอะไรกัน ก็แค่แบบนี้ง่ายๆ นะ เนี่ย ให้ย่ากล่องเล็กเจ๊ๆ นี่ก็ อย่างเงี้ยไง บุด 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 นี่คือเครื่องประหารชีวิตหรือเปล่าวะเนี่ย อยู่ตรงนี้กันหลายๆ คน อ่ะ กระปุดแมน แล้วก็ไอ้คนฉลาดมันตายไปแล้ว